ก็เป็นคิงคัพที่รู้สึกว่าตื่นเต้นครับ ก็เพราะว่านักฟุตบอลที่มาในรอบนี้ก็มีแต่คนฟอร์มดีๆทั้งนั้นเลยนะครับก็รู้สึกว่าตื่นเต้นที่จะได้เล่นกับพวกเขาครับ
แล้วกับตัวเราครับที่ไปเล่นอยู่ในเจลีกตอนนี้เอาอะไรกลับมา ช่วยในเพื่อนในทีมบ้างครับ
ก็ส่วนตัวก็อาจจะไม่ได้ลงเยอะเท่าไหร่แต่ว่าคิดว่าน่าจะได้วิธีคิดต่างๆมาพอสมควรอะไรเงี้ยคิดว่าในเกมก็น่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยครับ
มาโน่เขาพูดไว้ว่าเขาบอกว่าอยากให้ Kings Cup ครั้งนี้เป็นการเรียกความมั่นใจของเราในการกลับไปทวงตำแหน่งแล้วตัวเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆผมก็คิดแบบนั้นนะครับ เพราะว่ากลับมารอบนี้ก็เหมือนมา refresh ตัวเองด้วยได้เจอเพื่อนร่วมทีมได้พูดภาษาเดียวกันอะไรเงี้ยกลับไป ครั้งหลังจากคิงคัพนี้ก็น่าจะได้กำลังใจไปมากพอสมควรนะครับ
ครับก็เจอมาเลเซียวันพรุ่งนี้ครับ เรามองว่ายังไงบ้าง
ก็มาเลเซียก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่แล้วเราไม่ประมาทครับ ก็พรุ่งนี้พวกเราก็รู้อยู่แล้วว่าแต่ละคนมีหน้าที่อะไรแล้วเราก็ต้องเก็บชัยชนะให้ได้ครับ
สถิติช่วงหลังในการเจอกับมาเลไม่ค่อยดีเลยแล้วเราคิดยังไงกับเกมวันพรุ่งนี้บ้างครับ
จริงๆ เรื่องสถิติมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็ เป็นอีกเกมเป็นเกมใหม่แล้วอะไรเงี้ยผมหวังว่า ผู้เล่นทุกๆคนนะครับจะเก็บชัยชนะได้ในเกมนี้ ทุกคนก็ทำเต็มที่พร้อมที่จะเอาชัยชนะในบ้านของเราอยู่แล้วครับ เพื่อเป็นแชมป์รายการนี้ครับ
โอเค
ได้ครับ
ได้ขอบคุณมากครับเช็ค